잠이 들 때까지 한 번 더 울리지 않는 핸드폰을 들고 요즘 따라 내 거인 듯 내 거 아닌 내 거 같은 너 네 거인 듯 네 거 아닌
ดูรพินนะคะก็เอาเงินของ สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาววริชาตินงเขาเขียว รหัสนักศึกษา 222 ค่ะ ตอนนี้ก็กำลังเรียนอยู่ที่ราชภัฏลำปางนะคะ ชั้นปีที่ 3 ค่ะ ค่ะวันนี้เราก็จะมาปริทัศน์หนังสือเรื่องสงครามชีวิตนะคะของกุหลาบสายประดิษฐ์นะคะ หรือนามปากกาว่าศรีบูรพานั่นเองค่ะ ก็จะเป็นประเภทนวนิยายนะคะ สะท้อนถึงชีวิตรักและสังคมจากชีวิตคู่รักชายหนุ่มหญิงสาวที่ยากไร้ทั้งคู่นะคะการดำเนินเรื่องนะคะ ก็จะเขียนจดหมายผ่านคนสองคนก็จะมีตัวเอกนะคะก็คือเพลินเป็นผู้หญิงนะคะ ส่วนรพินก็เป็นผู้ชายนะคะ ทั้งคู่ก็เป็นคู่รักกัน เรื่องนะคะก็จะบรรยายถึงการเขียนจดหมายส่งไปหากันนะคะ ของเพลินแล้วก็รพินนะคะ ที่มีฐานะยากจนค่ะ และรพินก็มีความฝันว่าอยากเป็นนักประพันธ์ที่โด่งดังของเมืองไทยนะคะ กับเพลินนะคะเป็นลูกผู้ดีค่ะ แต่ตกอับ เพราะว่าพ่อถูกโจรกล่าวหาว่าโกงเงินหลวงนะคะ จนต้องหนีออกจากต่างประเทศ และไม่ส่งข่าวอะไรมาเลย จนคิดว่าพ่อของเขาอาจจะตายไปแล้วก็ได้ และแม่ก็ตรอมใจตายไปด้วยค่ะ จึงทำให้เพลินนะคะ ต้องเปลี่ยนสถานะ มาเป็น ยากจนนะคะ ต้องอยู่กับน้าและหลานในกระท่อมนะคะ ส่วนรพินกับเพลินก็สถานะทั้งสองก็รักกันค่ะ รักกันแล้วก็คอยช่วยเหลือกันนะคะ โดยรพินนะคะก็เอาเงินให้เพลินนะคะ ไปรักษาน้าที่ป่วยอยู่นะคะ ซื้อเสื้อผ้าใหม่ให้กับเพลิน ไปพาเพลินไปดูละครนะคะ โดยเงินที่รพินได้มาเป็นเงินที่ ได้มาอย่างยากลำบากนะคะ ต้องเอาเสื้อผ้าตัวเองไปจำนำบางส่วนนะคะ ส่วนของเพลินนะคะก็เห็นอกเห็นใจรพินนะคะ ทั้งสองก็เป็นกัลยาณมิตรที่ดีค่ะ ความรักของทั้งสองก็ดำเนินอย่าง หวานแล้วก็ยังได้สวยงามค่ะ จนกระทั่งวันหนึ่งนะคะ เพลินก็ทนไม่ไหวกับ สถานะความเป็นอยู่ในตอนนี้นะคะ แล้วก็สงสารเห็นใจคนรักอย่างรพินนะคะ ที่ต้องหาเงินให้กับตนเอง เพลินก็คิดที่จะหางานทำก็เลยตัดสินใจไปคัดตัวเป็นนางเอกภาพยนตร์นะคะ แต่รพินก็แสดงออกถึงความไม่พอใจค่ะ แต่ด้วยเหตุผลต่างๆที่เพลิน ได้บอกรพินนะคะ รพินจึงต้องยอม เพราะไม่อยากขัดใจคนรักค่ะ ในที่สุดนะคะ เพลินก็ได้เป็นนางเอกภาพยนตร์นะคะทำให้ความสัมพันธ์ของทั้งสองเปลี่ยนไป เพลินได้พบกับคุณวินัยผู้กำกับภาพยนตร์ทั้งหล่อและรวยนะคะ ก็คอยให้กำลังใจคอยช่วยเหลือเพลินตลอดที่เพลินต้องไปถ่ายทำภาพยนตร์ที่สงขลานะคะ3 สัปดาห์ค่ะทำรพินเกิดความกระวนกระวายใจ แต่ ก็ไม่อยากคิดมากเพราะไว้ใจและเชื่อใจเพลินขณะเดียวกับ จดหมายของเพลินก็น้อยลงทุกทีจนแทบจะไม่มีมาถึงรพินทำให้ รพินรู้สึกเป็นห่วงเพลินมาก หลังจากถ่ายงานเสร็จนะคะ เพลินก็กลับมาถึงบ้านก็เขียนจดหมายถึงรพินได้สารภาพว่าตนได้ตกลงแต่งงานกับคุณวินัย แต่เพลินเขียนจดหมายฉบับสุดท้ายเพื่อยืนยันว่าเป็นเรื่องจริง ให้ตัดใจจากเพลินซะ และจดหมายฉบับสุดท้าย รพินเขียนถึงเพื่อนก็คือถ้าฉันเป็นนกฉันคงจะบินติดตามเธอไปทุกหนทุกแห่ง แม้ว่าเมื่อบินไปในระหว่างทาง ตัวฉันจะต้องถูกธนู ฉันก็จะอุตส่าห์พยุงกายบินไปตามตกตรงหน้าเธอ และเมื่อยอดรักได้เช็ดเลือดและน้ำตา ให้ฉันสักครั้งหนึ่งฉันก็จะหลับตาตายด้วยความเป็นสุข และบทความนี้ก็คือที่มาของเพลงอาลัยรัก โดยครูชาลีอินทรวิจิตรได้ประพันธ์ขึ้นในปีพ.ศ. 2505
แม้มีปีกโหบิน ได้เหมือนนก อก จะต้อง ธนูเจ็บปวดนัก ฉันจะบิน มาตายตรง